สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูว่า เอา10 ล้อเทเลอร์นะครับ ขึ้นโรเบต GXZ 360 360
ทำเยอะ เอาเงียบหานักปีนแทน
เอา โอเคครับ ไม่เอียงอะป๋าเนาะ
เอาไม้ใส่ล้อเลยพี่
อ๋อ
ใส่ล้อหน้าไว้
<laughs> เดินมาก็ได้ครับเนี่ยเรียบร้อยครับ สองเพลาไม่ต้องไปกระบี่360 พลังม้า GXZ 360 อิสุเดกา 3 คานครับ แบกไป ที่กระบี่ คันนี้ก็ซื้อจบ KT พี่น้องวางหัวสมอ สองเพลา นี่ครับ ช่วงล่างใหญ่ เอาไปแบก เอาไป สองเพลามีสโลกลางครับ ไปที่กระบี่ แล้วก็ ย้ายจากบุรีรัมย์ไป เบ็ดเสร็จก็อยู่ 300,000นะครับเพราะว่า ค่าขนส่งด้วยครับเนี่ยโอ้เขาทำสวยครับเนี่ยทางขึ้น ไม่หัว นะ ทำขึ้น ทำที่ขึ้นได้สวยครับ คันนี้จบที่ 308,000 ครับ สองเพลาสโลกลาง EH 700 พี่น้อง กับ 360 ลากไป ค่าลากนี่ 1,100 กิโลเมตรนะครับ อุทัชกุลนะครับ ภูเก็ตจัดให้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ